วันนี้เราก็พามาเที่ยววัดห้วยมงคลนะคะ วัดนี้อยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 25 นะคะ ซึ่งเป็นวันนี้ค่ะ 25 กรกฎาคมนะคะ ตรงกับวันเสาร์ 5 พอดีค่ะ ทางวัดก็มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พระพิสารสิทธิคุณ หรือท่านเจ้าคุณไพโรจน์ประภัสโล เจ้าอาวาสวัดห้วยมงคล โดยในการนี้นะคะ ทางวัดได้จำลองนะคะ ไอ้ไข่หรือตาไข่ แกะสลักจากไม้ตะเคียนยักษ์ อายุ1,000 ปี รวม 3 ขนาดนะคะ คือสูง 3 เมตร ซึ่งคาดว่าใหญ่ที่สุดในโลก และขนาด 2 เมตร 1 เมตรตามลำดับ และนำมาเข้าพิธีในครั้งนี้ด้วย วันนี้เราก็เลยมากราบขอโชคขอลาภไอ้ไข่ค่ะ ซึ่งถูกตั้งไว้ที่วัดห้วยมงคลแห่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ 26 กรกฎาคมนะคะ เวลา 9 โมง 9 นาที ทางวัดจะแจกเหรียญเนื้อว่านไอ้ไข่ ซึ่งทำจากเนื้อว่านมงคล 9 ชนิดนะคะ เรามาดูนะคะว่าว่าน 9 ชนิดนี้มีว่านอะไรบ้างนะคะ ก็มีว่านรวยไม่เลิก ว่านเศรษฐีเรือนในเรือนนอก ว่านนางกวัก พญาเศรษฐี ว่านกุมารทอง ว่านกวักโพเงินโพทอง ว่านเศรษฐีกรอบทรัพย์ ว่านเศรษฐีก้านทอง ว่านเศรษฐีพันล้านผสม เนื้อตะเคียนพันปี ด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูปไอ้ไข่ หลังเป็นยันมงคลเศรษฐี มั่งมีมหาศาลร่ำรวยตลอดกาล ซึ่งจะแจกให้ประชาชนทุกคนที่มาวัดห้วยมงคลวันที่ 26 กรกฎาคมเพียงวันเดียวนะคะ ขอเข้ารับเหรียญได้ แต่ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ สำหรับไอ้ไข่หรือตาไข่นะคะ เป็นเด็กวัดเจดีย์อำเภอสิชล นครศรีธรรมราช มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน และก็หลายตำนาน แต่สิ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักก็คือรูปปั้นแกะสลัก เด็กชายอายุประมาณ 10 ขวบที่ตั้งอยู่ในศาลาวัด เชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ทำให้เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านบริเวณใกล้วัด จนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้พากันมาขอพรโดยเฉพาะอย่างยิ่งโชคลาภเรื่องการค้าขาย จนเป็นที่พูดติดปากว่า ขอให้ไหว้รับอย่างแน่นอน ช่วงหยุดยาวนะคะมาหัวหินนะคะ ก็อย่าลืมวัดห้วยมงคลค่ะ วันที่ 26 กรกฎาคม 63 นะคะ มีการแจกเหรียญไอ้ไข่นะคะ